ครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน
มาทยอยรดน้ำพระพุทธ
เพื่อนเพื่อนพ่อแม่พี่น้องนะที่อยู่ทางบ้าน
มาถ่ายรูปรวม
ในขณะนี้นะเป็น กิจกรรมวันครอบครัวของเรานะกิจกรรมวันครอบครัวของเรา
น้ำแข็ง
ซึ่งมีคนใกล้ชิด ก็ ลูกๆหลานๆนะ มาร่วมกันทำกิจกรรม เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ไทย
มันต้องทำให้มันอันนั้นก่อนให้มันเปิดโลกทัศน์ลูกนะเปิดโลกทัศน์สองนะ ทองไหลมาเทมานะคะ
องค์ที่ ได้ประดิษฐานอยู่ นะ ทุกคนมา ส่งน้ำท่านก็เป็นองค์พระสังกัจจายนะถือว่าเป็นพระเก่าแก่
ทำเอง แกะให้หน่อยไม่ต้องแกะไม่ต้องแกะลูกมันหนาวไป
ซึ่ง น่าจะได้สร้างขึ้นมาช่วงสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะ คือ
รดน้ำเลยลูก
ก็ดูตามลักษณะก็คือน่าจะเป็น สมเด็จพระสังกัจจายวังหน้า
แกะไม่ได้ รดน้ำก่อนพระพุทธธรรมพระสงฆ์
3 ถึง 7แค่นี้
อะไร งงเลย เดี๋ยวมันก็ไหลออก
ไม่ไอ้กำกับแรงงานที่1 1 2 3
ประมาณนั้น
ขออีกทีนึงดิ
ไม่ได้จะไม่อะไรนะแต่ว่า ขอเยอะขอนำไปเพื่อนหน่อย เหมือนไม่อะไรอ่ะ ถ่ายรูปต้องถ่ายรูปให้คุณด้วยนะ เรื่องสร้าง กูต้องรีบ
อ้าวแล้วมึงทำไมไม่รีบอ่ะ
ไม่คือตอนนี้คือทำอะไรกันต้องเข้ามาทุกคนแล้ว
มาถ่ายรูปหมู่ก่อนนะมาเอาลูกถ่ายรดน้ำก่อนรดน้ำให้เรียบร้อยเราก็
พระสังกัจจายถือว่าเป็นพระ แห่งความอุดมสมบูรณ์ความเจริญรุ่งเรือง
เรียกเข้ามาลูก
เรียกมาเร็วเร็วเร็ว
มาทุกคนเลย
โอจะไปทำงานเลยมาเร็วมาถ่ายรูปก่อนถ่ายทุกคนก่อนมาเร็วถ่ายรูปก่อน
ถ่ายเร็วมาเร็ว
เรียงนะ เรียงมาตรงกลาง โอเค โมจิเข้ากล้องดิเร็ว
เอาก็จะเปียกนะ
เปียก
เปียกไม่เป็นไร ถึงจะเข้าลูก
เอาลูกเข้ามาดิไปนั่งทำไม
ไปเร็ว นั่งข้างหน้าบ้างข้างหน้าบ้าง
ถ่าย
เออโมจินั่งลง
ถ่ายให้พี่กี่เข้ากล้อง
ได้
อาซันครับซันมาเก็บภาพให้น้าหน่อยลูก
โมจิไม่เกี่ยวเข้ามาลูก
ให้น้องมิกี่เข้ามา
ไม่เราประเด็น
ไม่ได้ได้
ลูกนั่งนี่แหละเนี่ยนั่ง
เดี๋ยวขอนั่งขอนั่ง
โอเคโอเคครับลูกเอานั่งเลย
ให้เห็นหน้านะเห็นหน้า
เอามา เย้
1 2 3ตัวเลย
ใช่
โย
ได้ไหม
มันดับหรือเปล่า
เข้าไปเอา
หมาน้อยอย่าไป
โอ้ยอย่าไปเหยียบน้ำเดี๋ยวโดนโทรศัพท์
อ๋อแบตหมดใช่ไหม
เอาไปหมดเหรอคะ
เออไม่ได้เอา
อันนี้เอาเครื่องไหนเอาเครื่องนี้ได้ไหม
เปียกหมดเลย
เครื่องนี้ได้ไหม เอาเครื่องของพี่ดีกว่า ใครถ่ายจนแบตหมดเมื่อกี้ ใช่
โย
ใช่
โย ใช่โย
ขอหอมน้ำจิ้มหน่อยนะ
มานะเล็กนะ
ได้ขอถุงของคุณป้าจ๋าข้างในลูก
ได้ละมีละ
นะเรียง มานั่งตรงนี้หน่อยให้หลานรดน้ำดำหัวก่อนนะ แล้วก็ ไอ้
ดึงสระน้ำออก
นะพี่ ลูกกี่เอ้ยเอาพี่ถ่าย
ได้แป๊บนึง อ๋อไม่ต้องแล้วลูกมัน ข้างหน้าเดี๋ยวปวดหลังไม่ต้อง เหลือไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วหนัก
จับไปดีนะลูกนะอย่าให้หล่นน้ำ
เอาเป็นรูปกับคลิปเหรอ
รูปกับวิดีโอ
น้องขยับเลยเราสองคนจะได้ไม่เสียเวลาแบบนี้
ย่ามาย่ามา
พร้อมแม่เลย
ในวันขึ้นปีใหม่ไทยนะคะเป็นขอให้นะทั้งสองนะเล็กกับนักเรียนมีแต่ความสุขความเจริญที่สิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนากิจการการงานขอให้APLITAปังๆนะคะอยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้ลูกหลานแล้วก็เป็นฝากดูแลน้ากับหลานด้วยเป็นห่วงมาก
ก็ขอให้เบนนะขอให้เบน ก็หน้าก็เห็นในฐานะเบนเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นพยายาม ขอให้สิ่งที่คิดหวังสิ่งที่ได้ ดำเนินการอยู่ ประสบความสำเร็จและสิ่งที่จะดำเนินการจะกระทำในอนาคตก็ประสบความสำเร็จทุกประการนะและก็ให้บรรดาทุกโศกโรคภัยต่างๆก็อย่ามากล้ำกลายอุปสรรคทั้งมวลก็จงมาลายหายสิ้นไปด้วยเถิดและก็มีแต่ความสุขความเจริญความร่ำรวยเข้ามาอย่างเร็ววันทันใด
ขอให้น้ามีความสุขความเจริญอยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้ลูกให้หลาน
ไม่ใช่ไปส่งเพื่อนไปกิน
ตลอดไป เอาเหรอ ให้เบนมีแต่สิ่งที่ดีนะ ประสบความสำเร็จเบนเป็นตัวอย่างให้กับน้องๆที่ดีมากนะคะมีแต่ความภูมิใจ มีแต่สิ่งที่ชื่นชม กับเบนและก็ลูกรวมถึงครอบครัวนะถือว่าเป็นครอบครัวตัวอย่างนะภูมิใจมากเลย ทำดีนะ ดีที่สุด อายุเราประมาณนี้
มาย่าไปไหว้ยายก่อนนะ
ไปก่อนมึงก็เป็นผู้ใหญ่ก็ไปก่อน
รดน้ำให้ตากับยายแล้ว กราบยาย
ที่เหลือน้องน้องค่อยตามไป
ลีย่าส่งน้ำได้ยังลูก
ส่งแล้วค่ะ
ปกติยังไม่ส่งเลย
หนูลิยา คุณตาคุณยายขอให้หนูลิยามีแต่ความสุขความเจริญหนูลิยาอวยพรคุณตาคุณยายก่อน เยี่ยมมาก
ขอให้ลีย่าประสบความสำเร็จนะลูกนะสุขภาพแข็งแรงนะเรียนเก่งๆนะ แล้วก็ ขอให้สิ่งที่ปรารถนาสิ่งที่คาดหวังในอนาคตนะขอให้สำเร็จแล้วก็เป็นที่พึ่งของพ่อแม่นะลูกนะ
แล้วต่อไปต้องไปเรียนต่างประเทศแล้วยายต้องส่งเสริมคนนี้ สาธุสาธุนะลูกนะ คนนี้จะได้ทุนเรียนไปต่างประเทศนะคนนี้ ทุน APLITA นะคะท่านประธาน ให้ทุน APLITA หลาน พี่หมี พี่หมีมาแล้วพี่หมี พี่หมีกับพี่เอไปไหนนะ
ไปทำงานเซเว่น
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ ขอรู้เรื่อง
ขอให้รวย สุขภาพแข็งแรงนะลูกนะ
ก็
เป็นเด็กมีกันความ
นะก็ชื่นชมนะชื่นชมอยู่เบื้องหลังว่า หมีเนี่ยดูลักษณะเขาเป็นคนที่มีน้ำใจนะมองออกว่าเป็นคนมีน้ำใจนะก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะเจริญรุ่งเรืองต่อไปอะไรที่ไม่ดีอะไรขอให้มัน ถ้าหยุดเหล้าได้ก็ดี
หยุดนะลูกนะ หยุดนะ
เป็นให้ โอกาสให้โอกาสแก่ตัวเองนะไม่ใช่โอกาสแก่คนอื่นนะแล้วก็ให้เก่งๆรวยๆนะเจอแต่สิ่งที่ดีในชีวิตนะ
เป็นหลานที่เป็นลูกเต้าที่รักพ่อรักแม่มาก
ก็รักเพื่อนฝูงดูเป็นคนมีน้ำใจนะ
นะลูกนะขอบใจมากขอบใจมาก
หนู เวลาหนูถ่ายรูปอะหนูเอากล้องพี่ถ่ายพี่
เหลือใครพี่ริวใช่ไหม
ถ่ายก่อนเดี๋ยวหนูไง
พี่เอื้อมพี่เอื้อมพี่เอื้อมเข้ามา พี่เอื้อม พี่เอื้อมมา อันนี้คือสาวเกาหลีนะ สาวเกาหลีคนโปรดของน้า
เมียงดงใช่ไหมอยู่ที่เมียงดงใช่ไหม
ขอให้เรื่องมีแต่ความสุขความเจริญนะ
เข้ามาจะนอน
ขอให้เอื้อมนะประสบแต่ความสุขความเจริญนะลูกนะขอให้ คิดสิ่งใดประสบความสำเร็จในสิ่งนั้นนะสุขภาพแข็งแรงเจอแต่สิ่งที่ดีนะต่อไปเฮงเฮงเฮงเจริญรุ่งเรืองด้วยเถิด
เริ่มต้นนะลูกนะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะก็อยู่ข้างหลัง
พอแล้ว
ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่เคียงข้างนะเสมอ
อย่างนี้เองพยายาม มึงบอกคำเดียวกันเลยกูนอนเลย
ที่เมียงดงเหรอพี่อยู่เกาหลีอ่ะ
ที่อยู่คยองจูลูก
อยากอยู่
ใครต่อใครต่อริวไงริวต่อมาริว
เอาแฟนล่ะอยู่ไหนเอาแฟนมาด้วย
เดี๋ยวบ่าย 3จะมาเลยกัน
เอาแฟนพี่
บอกว่าไม่มีแฟนไง
คนละแก้วพี่ริวรอแฟนก่อนลูก เอามา
โกหกพี่ริวโกหก
โอ้เบา
นะ เป็นคนดีแล้วเดี๋ยวนี้หน้าตาหล่อขึ้นกว่าเดิม เมื่อก่อนแห้งแห้ง
ขอให้เจอสิ่งดีๆนะขอให้สำเร็จทุกอย่างนะ
สำเร็จนะสำเร็จนะลูกนะ
เองรวยๆนะลูกนะ
ตั้งหลักตั้งฐานให้ดี มั่นคงมั่นคง มาลูกมา
นิสัยเหมือนกัน
เอาแต่หนูก็ไม่มีแฟนเลยพี่ริว
คนนี้แฟนน้องริวเขา แฟนน้องริวนะดูแลกันนะลูก
นะ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สำเร็จ
แล้ววงเมื่อไหร่จะมี
นะลูกนะ
ขอบใจมากนะขอบใจมาก
รวยๆนะ
ต้องเป่าใหม่
เดี๋ยวน้ำมีต้องให้กี่ร้อย
ต้องเป่าใหม่
ตังค์น้ำมีไม่มีเลย
เรียบร้อยแล้วครบแล้ว
ครบแล้วครบแล้ว
โอเค
เขาไง มาเขาอ่ะ
เอ้าพี่เกด
พี่เกกับโมจิ
ลืมลูกได้ยังไงเนี่ย
ลืมลูกตัวเองเหรอ
เขาอ่ะเขาอ่ะมาโมจิมาจากไอ้น้ำไปตามพ่อกับแม่ก่อน
ใช่ถ่ายวิดีโอ
ตั้งแนวนอน
ตามพ่อกับแม่เร็ว
แนวตั้งแนวนอน
แนวตั้งแนวตั้ง
คุณพี่สาว
เอาเธอก่อนเธอก่อน
เร็วโมจิมากับคุณพ่อคุณแม่ก่อนค่ะ
เอาโมจิก่อน
มาน้อยอย่าดึงโต๊ะลูกอย่าดึงโต๊ะ
อย่าดึงโต๊ะเดี๋ยวองค์พระท่าน
เอาเร็ว
ไม่ได้นะไปดึงโต๊ะไม่ได้นะต้องกราบคุณแม่
ทำยังไงคุณพ่อให้คุณพ่อคุณแม่ยังไงเอาไว้พรยังไงคะ
โอ้เก่งที่สุดเก่งที่สุด
เขารักคุณพ่อคุณแม่ไหมคะ
น่ารักนะแต่ว่าทำตัวตล
รักคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ขอให้โมจิสุขภาพแข็งแรงตั้งใจเรียนนะลูกนะ ต่อไปตั้งใจเรียนนะ สุขภาพแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองนะลูกนะอนาคตได้เป็นที่พึ่งของสังคม
กราบสามครั้ง
กับผู้ใหญ่เขากลับครั้งเดียว
ครั้งเดียวครั้งเดียวโอเคโอเคนะลูกนะเอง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 สุขภาพแข็งแรงเก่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 ง
เออไป
มันแน่
ดู
เอามึงกลัวว่าไอ้มันเอาดิ ง่วงกลัวกลัวไป
ลูกเป็นคนเก่งนะคุณพ่ออวยพรลูก
ลูก คิดปรารถนาสิ่งใดนะขอให้ลูก ทุกประการนะแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะเรียนเก่งนะยิ่งเก่งมากยิ่งขึ้นนะแล้วก็ อยาก ทำงานอะไรนะขอให้ได้ทำงานนั้นและก็งานทุกอย่างขอให้ประสบความสำเร็จของงานหน้าที่ แล้วก็ประสบความเจริญรุ่งเรืองอนาคต ขอให้ เจริญรุ่งโรจน์นะรุ่งโรจน์ในอนาคตแล้วก็ยิ่งใหญ่ต่อไป
ค่ะพี่เก๋เป็นคนเก่งนะลูกนะทำอะไรก็ ให้ยิ่งงานกำลังจะเป็นผู้กำกับเขียนบทเพลงอะไรเองให้ลูกเป็นคนที่มีความ
ก็ลอยอยู่แล้วใช่ไหมก็ลอยอยู่แล้ว
พ่อกับแม่ชื่นชมในความสำเร็จของลูก
เดี๋ยว
พ่อกับแม่ชื่นชมในสิ่งที่ลูกได้ create งานแต่ละอย่างแล้วก็คอย support คอยดูแลคอยติดตามผลงานของลูกแล้วผลงานในแต่ละชิ้นที่ลูกทำออกมาก็ดีเยี่ยมขอบใจมากนะ
ประสบแต่ความเจริญนะลูกนะเจริญเองเองเอง
เออเอา เดี๋ยว ต้อง
แล้ว
ขอบคุณค่ะ
สวยอยู่แบบนี้ก็สวย
สวยทุกคนนะสวยทุกคนนะ
มันปรับแล้วปรับแล้ว
ไม่ใส่
บอกมันแบบถ่ายปุ๊บมันปรับเองอัตโนมัติ
ไม่ใหญ่แน่
เอาไปเลยนะ
เอาไหน
มันไม่มีบอมันเขาใส่กล่องโซ่
พ่ออย่าเพิ่งเก็บ
ใส่กล่องตัวไหนไม่ติดปรับตรงไหนครับ
มันปรับเองได้เจ๊
สำหรับพิธีรดน้ำในครอบครัววันนี้ก็ได้ เสร็จสิ้น
Android
ลงแล้วนะฮะ
ถ่ายปุ๊บมันปรับ
เดี๋ยวเจอกันในกิจกรรมใหม่
ดูซิแพคเขาดิ
ของหนูถ้าสมมติว่าจะ
โอ้โห
ก็จะเดี๋ยวประมาณ
<laughs>